ครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มทดสอบเกลือไอโอดีนนะครับมีการผสมเกลือไอโอดีน เพื่อที่จะนำไปใช้ในการประกอบอาหาร ซึ่งตามโครงการ ของประเทศรัตนสุดานะครับ
ไม่เอาไปสู่แม่ติ๋มไง
เป็นโครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน ของสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ สยามบรมราชกุมารี ของตำบลสำราญ อำเภอเมืองยโสธรนะครับตอนนี้ ทั้งอสมและคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ กำลัง ได้รับ การแนะนำจาก สาธารณสุข จากสถานีอนามัยตำบลสำราญ สถานีอนามัยอำเภอเมือง
เวลาเวลาเขาเห็นขายเขา
จากสถานีอนามัยอำเภอเมือง มาให้ความรู้เกี่ยวกับการผสมเกลือไอโอดีนการทดสอบ
อันเป็นสีนี่แหละแห้งเป็นจะมีโรค ให้ว่ารอดทองอันนี้ใส่กระแก้วบัดได้แห้งกินบัดนั่น
แซ่บครับ
แซ่บ
จะใส่เกลือนี่ตัวมันเค็มพิลึกกว่า
อันนี้เค็มซิงเง็ดค่ะนี่
แต่มันมีไอโอดีน
แต่ตัวนี้เป็นสีขาวผันคนเป็นแซ่บ
มันมันก็เลยเข้มสิงเงเออเข้มสิงเง
แซ่บ
พอมีไอโอดีน เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มือเด้อ
หมอบอกแล้วเดี๋ยวเขาถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปนะถ่ายรูปแล้วเอาไว้ล่างพักได้ถ่ายถ่ายไป
ค่ะ
เอาไว้ล่างพัก
กระทายตอนนี้ก็ได้
อันนี้ได้ไลฟ์ ไม่ได้ถ่ายรูปภาพล้อมมูเลย
ยี่ห้ออื่นก็เอามาหนึ่งได้ แต่ตอนนี้มันถือกว่าอยู่แล้ว
บ่ป่าวัคซีนเนี่ยเอาเพราะว่ามันติดมันติดไปฉีดสองคนนะช่วงใหม่
ตัว มีอยู่ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่มันจะสองตัวสองปี
อาหารทะเล ไข่มีอยู่สามสี่ฝา
อาหารทะเลแล้วก็พวกสาหร่ายทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการเฮาเลือกใช้ในชีวิตประจำวันเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้สารไอโอดีนครบ เพราะว่าตัวนี้มันก็จะมีผลกับ กับไอ้สภาวะการทำงานของร่างกายเกี่ยวกับฮอร์โมนไทรอยด์ อ่า ผู้ที่ขาดเฮาสิสามารถประเมินได้จั่งใด บ้านเฮาเอิ้นคอโตแม่นบ่แต่ก่อนนี่เฮาเอิ้นว่าคอโต ทดสอบคือในเขาจะตรวจตั้งแต่ในนักเรียนพุ่นล่ะผู้ใหญ่เฮาก็สามารถตรวจได้ คือผู้ใดที่มีภาวะคอโตอันถ้าภาวะปกตินี่ มองจั่งซี้สิบ่เห็น ถ้าคอโตระดับหนึ่ง เอ่อคอโตระดับหนึ่งแหงนแหงนแล้วก็กลืนน้ำลายมันสิมีก้อนลึกลักขึ้นลงอยู่จั่งซี้ แหงนแหงนขึ้นระดับหนึ่งแล้วก็กลืนน้ำลาย มันก็จะเห็นก้อนเขาเอิ้นว่านี่แหละคือต่อมไทรอยด์นะคะ ไอ้กลืน หมอดาออกแล้วข้างหนึ่ง ก็เลยได้กินอ่าเวลากลืนน้ำลายมันก็สิมีเลือดออก อันนี้เราจะตรวจในนักเรียนพร้อม เวลาเวลาเราไปตรวจว่ามีภาวะขาด ฮอร์โมนไทรอยด์บ่ขาดไทรอยด์นี่ล่ะเราจะตรวจตัวนี้เป็นเบื้องต้น ถ้าผู้ใดเป็นหลายระดับสองเออระดับสอง แนมแนมจั่งซี้ไปแนมเห็นเลยเห็นเห็นเป็นคู่อยู่ข้างคอ เอาออกแล้วแม่นบ่พูดแม่แม่ด่วนเราก็เอาออกแล้ว
เอาออกแล้ว
แม่แม่หนูแม่หนูเคยเป็นบ่แม่หนูเคยเป็นบ่
ใหญ่ๆแหมข้อโต
เป็นปีกผีเสื้ออยู่ข้างคอ
ข้อ
ในการตรวจเบื้องต้น
แล้วผ่าพันไว้ส้นไว้ตัว
ว่าเออมีภาวะขาดฮอร์โมนไทรอยด์บ่หรือว่าเป็นข้อพอก
คือบ่ผ่าพุ่น ผ่าบ่ได้
เราจะตรวจแงนข้อขึ้นแล้วก็กลืนน้ำลายถ้าเห็นเป็นซ้ำโปมือขึ้นเลื่อนขึ้นลงคือระดับหนึ่ง แต่ว่าผู้ใดเป็นหลายระดับสองนี่คือ ในภาวะปกติจะเห็นเป็นคู่อยู่เลยนี่แหละคือโรคขาดสารไอโอดีน
อันตรายเนาะ
เพราะฉะนั้น มันจะมีผลกับมันถ้าเขาอายุหลายขึ้น เซลล์สมองเขาเสื่อมเนาะมันก็สิอัลไซเมอร์ นี่แหละตัวไอ้ฮอร์โมนตัวนี้แหละสารไอโอดีนนี่แหละ มันก็สิมีส่งผลให้เรา ก็เลยได้มีโครงการนี้ขึ้นมานี่แหละแจกไอโอดีนครัวเรือน
และดี
ฮะ พอพอสิมีแนวทางกันบ่พอสิเฮ็ดได้บ่
ได้ครับ
ค่ะ
มันมีใส่ในชีวิตประจำวันเนาะเอาเอาคร่าวๆ
ค่ะ ได้แล้วกิน
ได้
ใส่ยังคะ
ก็อันที่สำคัญฝากผู้บ้านผู้กลุ่มนี้เด้อให้เขาใส่เกลือไอโอดีนเพราะว่าเป็นเป็นครัวของไทบ้านไง
แจกเพิ่นอยู่ค่ะเพิ่นก็สิใส่อยู่ดอก
แจกมันก็บ่พอ แต่ละที่สำคัญก็คือบ้านใดที่เฮาว่าเฮาเพิ่งห้านเพิ่ง เพิ่งกับข้าวตลาดนี่ไหมนั่นล่ะสำคัญแต่ถ้าครัวเรือนใดที่กินเองอยู่กับโอกาสที่จะขาดก็น้อยอยู่เพราะว่าเฮามันเป็นทางเลือก เขาบางครัวเรือนเขาก็บ่สะดวกที่จะเฮ็ดกับข้าวกินเองคือจั่งอยู่ผู้เดียวจั่งหมอดาสิจะ ปรึกษาอยากจะสอบถามบ่ ถ้าแพทย์พยาบาล โอเคกับ
โอเคได้ภาพแล้ว
เอาภาพรวม
เหลือแต่ภาพรวมยังไม่ได้
โอเคเอามาจัดจัด
เลย ขาวแอแฟอยู่แต่ว่าพอเราหยดของไอโอดีนลงไปจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาซื้อเราต้องซื้อเกลือไอโอดีนมันสิบ่แซ่บกับสร้างเขาไปเติมผงชูรสได้หลายเอาเนาะ ทีนี้เรื่องแจกเกลือไอโอดีนมันก็ยังมีเหลืออยู่เพราะว่าเราสั่งมาเยอะ แล้วทีนี้ที่มันเหลือเราจะไม่แจกเพิ่ม เพราะว่าเราจะไว้ทำไข่เค็มในกลุ่มเรา ก็จะเป็นไข่เค็มเกลือไอโอดีนต่อไปนี้นะคะ ขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องเกลือไอโอดีนค่ะ
ทุกคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะครับคุณหมอเพิ่นมาจัดอบรมให้ ผมที่ว่าสู้พี่น้องเบาหวานฟังนะครับ ผมมีโอกาสไปเข้าโรงเรียนเบาหวานนะครับ อยู่อยู่โรงพยาบาลยโสธรนะครับ เพิ่นให้ความรู้เกี่ยวกับการเบิ่งฉลากครับพี่น้องแม้กระทั่งนมนมจืดนะครับ ฉลากมันยังยังมีค่าน้ำตาลสูงอยู่เลยครับพี่น้องฉะนั้นแล้วก็ต้องไปกินนะครับ กิน อาหารต่างๆเขาต้องเบิ่งฉลากครับมันจะเป็นแทง สี่ สี่อันคือว่าเมื่อนี้นะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองยโสธรนะครับมาให้ความรู้เฮา ฉะนั้นก่อนเขาจะซื้อนะครับน้ำปูน้ำปลาของสัตว์ต่างๆเขาต้องเบิ่งก่อนว่ามีสารไอโอดีนบ่นะครับ สิ่งที่เขาเป็นห่วงที่สุดก็คือลูกหลานเขานะครับผู้ที่เติบใหญ่ไปหนานะครับ ผู้ที่เติบใหญ่ไปหนานะครับ เขาควรได้รับสารไอโอดีนนะครับ ที่พอเพียงนะครับอย่าเกิน <laughs> เขาสิได้เป็นคน นะครับ มีปัญญามีไหวพริบต่อไปนะครับเบิ่งแต่ข้างเดียวนะครับ ผมออกมาจากซอยสามนะครับแต่ที่เบิ่งทางนี้มันว่า เบิ่งทางนี้ว่าถ้าต้องเจอมาแต่ทางนี้กายปัดรถหัวใจหักวางรถ รถทางเดียว คนขับรถเขาก็สิเบิ่งตั้งแต่ทาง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 ซ้ายมือเขาขวามือเขานะครับ
เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
อันนี้ฝากพี่น้องไว้นะครับว่าจะบอกหลายเทื่อแล้วก็คือพอนะครับพอดีท่าน
จะนำมานำเสนอ
ลงสุดเพิ่นบอกขึ้นมานะครับ
ท่านในคลิปดๆ
ผมเคีย
ไปเรื่อยๆนะครับ
ตื่นเต้นหลายเทื่อแล้วนะครับกำลังเบิ่งอยู่ดีๆนะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดี
พอรถว่างกำลังสิออกปัดรถ
ครับอย่าลืมนะครับใช้เกลือไอโอดีนสำคัญในการปรุง
หัวใจหักความรถ เอาอยากให้พี่น้องโยนกันโดนนะครับว่าอยากให้มีปัญหานะครับ
ครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ
ว่าอยากให้มีอุบัติเหตุขึ้นกับผู้ใดนะครับมันเป็นเรื่องเสียใจนะครับ
ช่องสุทธิชัยชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ
การพลัดพรากจากกันนะครับพอถึงวัยอันสมควร นะครับอยู่ในที่